รอมอนมาแล้วกัน
Behold the path of stars.
เรียบร้อย
Resonate.
โอ๊ย สวย ไม่ไหววะจะตาย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป้าเซนเอง และตอนนี้นะเราอยู่กับสกินใหม่แวน Dimension Breaker นั่นเองนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Dimension Breaker ตัวที่ ห้า แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลย ก็คือจะมี ไวโอ เทล แล้วก็นาคอสลอเรียลเนาะ สี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาก่อนแวน และแวนเป็นตัวที่ ห้า นั่นเอง เอฟเฟกต์พิเศษคืออะไร ก็คือ ไวโอ เดี๋ยวเอฟเฟกต์พิเศษจะเป็นการเปลี่ยนป้อมใช่ไหม ของสกิน Dimension Breaker มันจะมีลูกเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะส่วนเทลจะเป็นการเปลี่ยน creep lane อ่ะลอเรียวจะเป็นการเปลี่ยนฐานใหญ่ ส่วนนาคอสจะเป็นการเปลี่ยน buff นะ และแวน แวนก็คือมันจะเปลี่ยนไอ้นี่เว้ย มันจะแปลงร่างได้ แล้วเวลามันทำลายป้อมอ่ะ มันจะเป็นมีมือมาแบบ เป็น เป็นสัญลักษณ์แบบสวยๆอ่ะ บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูโมเดลพื้นฐานกันนี้เป็นไง โมเดลพื้นฐานสวยนะ แล้วคือเอฟเฟกต์สวยมากเนี่ย มาถึงก็คือมี มีมอนน่ะมาให้เราขี่แล้วเดินแบบสวยอะแล้วเล่นแวนคือเหนื่อยมาก อุ๊ยขายของไม่ทัน อาจจะจะเล่นเป็นอันนี้นะ พลังแฝงนี้นะ อันนี้รีวิวในโหมดธรรมดา เพราะใน rank ก็คือคงยากที่จะได้กดแวนอะเนาะ เล่นแวนคือต้องกดทีมนั้นน่ะ ไม่กดไม่ได้นะ แต่อย่าให้เขาเล่นง่ายๆ แล้วก็เซตก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าอาจจะมีเซตที่ดีกว่านี้ แต่ว่าฉันเล่นเซตนี้ละ นี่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 โอ๊ย โอเมก้ามา นี่อะไขไข มาดิ มาดี เห็นเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งยัง ตอนที่มันเปลี่ยนร่างอะดูนะ เดี๋ยวถ้า stack เต็มปุ๊บเดี๋ยวกดสกิลหนึ่งให้ดู มันจะอัญเชิญไอ้นี่มาเว้ย ปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นตัวอะไรสักอย่างคล้ายๆตอนนาคอส ulti อะโกบล่าโกบล่าโกบล่าเอ้ย ฟิกติดเหรอ แล้วก็สกิลสองมันจะมีลูกน้องมาล็อก มาเป็นตัวพันธนาการนะ สวยจัดเลย เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตอนแปลงร่างนี่ เห็นไหมเห็นโมเดลไหมโมเดลเปลี่ยนนะแวน เท่จัดเลยนะสกินนี้ถ้าใครมีงบนะ ยิ่ง Dimension Breaker ยิ่งมายิ่งอลังการปะเอาเลี้ยวตีต่อไปลูก มาดิหรอวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะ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 ยิ่งได้ดับสายฟ้าเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เอาแล้ว เรียบร้อยความแตก
And resonate with the rhythm of the universe.
แบนได้ก็แบนนะแวนอะ มันก็ยังน่าแบนอยู่ดี
Glows because of you.
โอ้โอ้ stack หาย ข้อข้อยากของแวนก็คือมันต้องเลี้ยง stack นะ สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยได้ kill แล้ว เนี่ยดูท่าสองปุ๊บเห็นปะมันจะมีตัวมาพันธนาการอะ เทจัด ท่าหนึ่งกูทำเปิดแบบไม่ได้นะ โอ้ โอ้ยเจ็บ อืม ก็ไม่ทันคิวเขาอยู่ดีโหเลนล่างมากันกันสามตัวไม่ไม่เล่นแล้วโอเครอไปกันเรียบร้อยโดนแย่งเลือดอีกอืม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราแย่งฟาร์มไปเลยแล้วกันเพราะว่าเขาแบบเขาทิ้งทิ้งให้ buff มันอันเนี้ยมันเสียเวลานะ มันเปลืองอ่ะเข้าใจป่ะแทนที่ buff แทนที่เราจะรีบตี buff ให้ buff รีบเกิดเราได้ฟาร์มใหม่แต่ว่าเขาไม่อันเนี้ย เขาไม่ไม่ฟาร์มอ่ะมันจะเสียเวลานะอันนี้เป็นเหตุผลที่ฉันชอบตัด buff นะเวลาเล่น carry อะไรเงี้ย มันจะไม่คุ้มต่อทีมเรานะ เสียโอกาสอะไรเสียโอกาสในการได้รายได้อะไรประมาณนั้นนะนี่นะเดี๋ยวจะทำลายป้อมให้ดูอันนี้แหละน่าจะเป็นโอกาสในการได้ป้อมเขาละ พอทำลายป้อมมันจะมีเอฟเฟกต์เว้ย เออเล่นรุ่นตีไว้ยี่สิบหกอ่ะลืมบอก นี่ เว้ยสวยอันนี้สวยมากบอกเลยกดไลค์กดแชร์ ใครมีงบนะจัดได้เลยนะแวน skin เนี้ยสวยเกิน นั่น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 
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ต้องได้ตีไกลนะแวนอะ มันจะมันมากมันจะยิงมันมาก
ถูกโจมตี
โอ้ไม่ทัน อุ้ย สวย ไปช่วยทีมเราหน่อยแล้วกัน สวยไป ตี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 ป้อม แล้วจะลำปะ อุ้ยอาซินคาโอ้ ซีซี โอเคเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไป
skill ultimate
อยากปิดหายาแต่น่าจะไม่ทัน เดี๋ยวเคลียร์มอนมอนกลางเสร็จแล้ววิ่งไปล่างเลย โอเคมา น่าป้อมล่างนะอันนี้ เล่นกลางให้เพื่อนเล่นไป เล่นแวนคือไถ่ป้อมยาวๆมันๆสวย ชิ้นต่อไปอยากออกเป็นไกอาอยู่นะแต่แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าก่อน ก็รองเท้า รองเท้ากันสถานะนี่จะทำให้เรารอดได้ง่ายขึ้นเยอะนะ โอ๊ย จะตาย สวยไม่ตายพี่เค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 สวยอยู่สวยอยู่เขาฟิกมาเอาเราเลยอ่ะก็ตามนั้นเห็นปะ สวยจัดเลยเอ้ยมีกำด้วยตอนตอนมันหมดเวลาเอฟเฟกต์มีกำระเบิดปึ๊กอย่างงี้ด้วยสวยจัด
Resonance.
ใครเป็นเมนแวนบอกเลย ใครเป็นเมนแครี่ดีกว่า เพราะว่าเมนแวนอาจจะไม่ถูก เพราะว่าแวนมันโดนแบนบ่อยเนาะ ใครเป็นเมนแครี่นะ จัดจัดจัด สกินนี้กดไลค์กดแชร์ดูดิ เท่ไปปะอืม เฮ้ยลืมให้ดูเอฟเฟกต์วาร์ปเลยนี่เอฟเฟกต์วาร์ป เนี่ย เอฟเฟกต์วาร์ปอลังการจัดนี่ โอ้โห สวยจัด เปิดประตูมิติ ปึ๊บมีออร่าด้วยนะหลังแบบแปลงร่างเสร็จอะไรเงี้ย เอฟเฟกต์มันอลังการชิบหายเลยอะมันอลังการมากเลยอะอ่ะต่อไปเราจะเอาไก่อะ ลองมอนมากแล้วกัน
Compose the path of stars.
เรียบร้อย
Stars. Sing.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย สวย
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่ไหววะจะตาย สวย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 นี่ดีไม่ดีจบบ้านเขาได้เลยเนี่ยแล้วดูเอฟเฟกต์ ulti นะ ปึ้ง อลังการจัด เรียบร้อย ปุ๊บนี่เป็นไงสวยจัดแวน โอ้โห Dimension Breaker นะอย่าลืมนะไปเล่นไปทำ ไปสุ่มได้ในกิจกรรมแวน Dimension Breaker นะ มันจะ มันต้องเก็บสมุดให้ได้ครบห้าอันแล้วสมุดแต่ละเล่มอ่ะมันจะการันตีทุกๆการสุ่มหกสิบครั้งนะแต่ว่ามันเอามาแลกใช้ได้นะหมายถึงแบบถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าเราสุ่มแล้วมันไม่ได้อะไรสามชิ้นก็สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะอ่ะ แล้วก็กูลองสุ่มไปแล้วด้วยมันก็ไม่ได้อะไรเลย เออถ้าใครโชคดีแล้วมีงบก็อย่าลืมไปจัดกันนะเออแล้วมันมีกิจกรรมอันนี้ด้วย Super July หยุดก่อนนี่ถ้าสมมติเติมคูปองเก้าคูปองมั้งหรือว่าหนึ่งคูปองหรืออะไรสักอย่างมันจะได้สุ่มฟรีสิบครั้งนะเออก็อย่าลืมไปเล่นกันนะโอเค เอาว่าวันนี้ไปแล้วกับแวน Dimension Breaker bye จ้า